สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องแนวทางการเสี่ยงโชคกันแต่เช้าเลยนะ วันนี้ทำคลิปแต่เช้า เพราะเดี๋ยวตอนเนี่ยต้องเคลียร์เตรียมตัวแต่งหน้าเสร็จแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า ก็เดี๋ยวจะไปทำงานต่อนะคะ ใครที่อยากจะเสี่ยงโชคหวยรัฐบาล แก้วลงไว้เรียบร้อยแล้วที่ Facebook แฟนเพจหมอแก้วแม่นชัวร์หรือหมอแก้วพารวยทั้งสองเพจปักหมุดเอาไว้ให้หมดแล้วหมดแล้ว ไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลได้ที่อันนั้นเลย ส่วนใน YouTube นะคะ ก็ search แนวทางการเสี่ยงโชคหวยรัฐบาล งวดวันที่หนึ่งมีนาได้เลยค่ะ หรือ search หมอแก้วไปดูใน playlist ของแก้วก็ได้ ลงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วใครที่จะดูแนวทางเนี่ย แล้วอยากเข้ากลุ่มเพื่อได้เลขเด่นก็สามารถ add เข้ากลุ่มหมอแก้วได้เลยนะคะ at เอ็ม เค หกห้า ค่ะ ลอง search เป็นมีไลน์แอดนะ ก็ต้องเป็นแอดแล้วก็ เอ็ม เค หกห้า นะคะ นะ แล้วก็ใครที่สนใจจะสั่งแผ่นทองนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหรือเนี่ยค่ะ ท้าวเวสสุวรรณหรือแผ่นสาริกานะคะ สามารถทักมาหาแก้วได้เลยนะ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีสองแผ่นนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าทั้งเจ็ดวันควรซื้อเลขอะไรนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนที่คุณรักที่สุด ไม่ว่าจะรักแบบเพื่อนแบบพี่แบบน้องแบบแม่แบบคนในครอบครัวหรือคนรักได้หมด เอาคนที่คุณรู้สึกว่ารักและผูกพันที่สุดคุณซื้อเลขของเขาได้เลยนะคะ แล้วก็วันจันทร์กับวันอังคารสองวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับ เพื่อนสนิท จันทร์กับอังคารให้ซื้อเลขเพื่อนสนิทที่คุณรู้สึกสนิทผูกพัน นะ ซื้อได้เลย วันพุธให้ซื้อเลขที่รู้สึกเสียใจหรือเลขกาลกินีเลขที่เรารู้สึกว่าเป็นเลขที่มีอยู่ในชีวิตแล้วมันเป็นเลขที่นำแต่เรื่องแย่ๆมาให้ในวันนี้มันจะเปลี่ยนจากเรื่องแย่ๆเป็นเรื่องที่ดีให้คุณนะคะ แล้วก็คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ และใครที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วแนะนำนะคะ วันนี้ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยการนำเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักมาบวกรวมกันแล้วซื้อ คุณจะได้โชคได้ลาภจากเลขบัตรประชาชนค่ะ และวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขหนี้สิน ตอนนี้คุณลองคำนวณซิคุณมีหนี้สินอยู่เท่าไหร่ เอามาบวกรวมกันแล้วลองซื้อแก้วว่าเลขหนี้สินจะให้โชคให้ลาภคุณนะ แก้วก็ขออวยพรพวกคุณโชคดี ใครที่อยากจะซื้อหวยแล้ว หวยรัฐบาลก็ไปดูได้เลยลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ